เธอไม่โดด ฉันน่ะโดด ฉันน่ะโดดหอที่ตอนตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว ปูเล่นให้ดูหน่อยปูเล่นให้ดูหน่อย แต่ตอนนี้จะเคลื่อนไหวช้าแล้วเพราะมัน
เอาเรียงหมดลุก
พี่ปอ พี่กีปอย
ไปด้วยไปด้วย ไปไหน ที่เหลือไปหาฟืนมาที่เหลือไปหาฟืนมาเร็ว ที่เหลือไปหาฟืนมา นี่ไปใส่น้ำ
ไหนวุ้น
ข้าวไหนข้าว
เอาไก่มาทายหน่อยนะ
ที่เหลือไปหาฟืนมาใส่เร็วมา
ไปหาฟืนลูก
ฟืนมาใส่
ฮะไปพักไป ไปเข้าห้องน้ำไปอ้วกเออ ไป พี่กีลูก ไหนเอามา โชว์ไข่หน่อย
จะต้มข้าวโพดไหนต้มข้าวโพด
โอเค
เอาต้มข้าวโพดไปเอา
จะทำอะไรกินคะ
ไข่เจียว
มันมีกระทะเหรอ อ๋อเหรอ จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน
โอเค เดี๋ยวมาโชว์ผลงาน
ไปหาฟืนมาใครไม่มีหน้าที่ไปหาฟืนมาเร็ว หาฟืนมาใส่หาฟืนมาใส่
เร็วเสร็จไหมไปเอาไม้
เออไปเอาฟืนมา
เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อนเลย
อะไร
ชิวทำอะไร
เนี่ยข้าวใส่น้ำไปต้องสองฝา แล้วมันใส่ยังไงเนี่ยอย่าบอกว่ามึงสองฝานะ ต้องตีเลยสองฝา
มันอยู่หมู่เราเหรอ
ควันอ่ะ
นักเรียนครับกลุ่มไหนยังไม่ได้รสดีกับเกลือ ถามเพื่อนภายในกลุ่มก่อนบางคนหยิบไปแล้วบางคนยังไม่ได้หยิบนักเรียนเพื่อนในกลุ่มตัวเองน่ะ กลุ่มไหนยังไม่ได้รสดีกับเกลือมารับนักเรียน ห้ามเกินห้ามขาด
เอาอันนี้มีข้าวแล้วเหรอ มีข้าวอยู่ในหม้อแล้วเหรอคะ
มีแล้ว ค่อยๆพูดค่อยๆจาพี่
เอาฟันฝัก
ดิว
เฮ้ยไฟแรงไหมน่ะ หลบดิไอ้ฟาง แล้วทำไมวางงั้นน่ะ ขอน้ำนี่ขอน้ำ
เอียงอ่ะตั้งเอียงอ่ะ
คนให้กำลังใจ
เรียนเราต้องใช้ไฟแรงนะครับเรียน
ไม่แรงครับครูมันไม่แรง
โคตรร้อนโคตรร้อนเลยเหรอครู ไก่ลมควัน
ฮะ เมนูอะไรคะ เมนูอะไร
ไข่ข้นกับไก่ย่าง
ไก่ไม่น่าใช่ไก่ย่าง ไก่ลมควันค่ะ
ครูครับผมเป็นมะเร็งแล้วครับครู
เอ้ยไปหาฟืนมาใส่ดิ ไปหาฟืนมาใส่
พี่โชใส่จนจะดับอยู่แล้ว
ครูครับเรากำลังสร้าง PM 2.5 อยู่ครับครู เฮ้ยเล่นทำไม
เออ เจ้าของไก่ย่างวิเชียรมาทำเอง สุดยอด เจ้าของไก่ย่างวิเชียร
มันก็เลยแรกในเตา ไม่ได้แบบนี้
ปรุงรสไก่ย่างวิเชียรให้กินหน่อย
แม่ปรุงผมไม่ได้ปรุง
แต่ว่าเอา
กี่บางวันติดไปไหนนักเรียน
มึงดูไฟฝั่งนู้นดิ
เอ้ยดูไฟกลุ่มเขานู่น อันเนี้ยไฟกลุ่ม
ไฟกลุ่มนู้นอ่ะ
เออ
แล้วตัดมาที่กลุ่ม
แอปเปิ้ลไม่ได้กินหรอกวันเนี้ย
มีแต่ควันอ่ะ
ไป จุดไฟ
เชื่อคุณพี่2.5เพียบเลย
ให้กำลังใจ
ระวังนะ
ใส่เกลือในน้ำดิ ไอเดมเกลือในน้ำมา
เกลืออยู่นี่ครับ
คืออะไรอ่ะ
ไฟเลยเหรอ พอแล้วบอกนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมันเดือด มันจะเดือดก็พอออโต้อันเนี้ยแหละอยู่ทำไมต้องจุดเดียว
ฟังหัวหน้าหมูครับ
เปลือกมันจะเค็มได้ไงวะ
ไม่ต้องใส่เกลือทำไม
ฟังหัวหน้าหมูครับ
ใส่เกลือทำไมอ่ะแค่ต้มไข่ ต้มไข่ใส่เกลือ ไข่ เอาใส่ไงจะได้นะ
แค่ระวังน้ำกระจุยพอ
ต้องไข่ใส่เกลือ
แล้วจบจากเข้าไข่
อ่ะก็แต่ขอโทษ
เปาทำเป็นกับเขาไหมเนี่ย
ไม่
ไม่
หนูดูเขาทำให้เขาดูให้เขาโชว์ไปเลย
ไฟแรงได้ใจ ไฟแรงมาก
เอาจับออกนักเรียน เอาใส่นี่ออกใส่เอาหัก
โอ้ยร้อน
ไม่
ทำไมไปอ่ะ
เอา
แล้วมันเอาออกยังไงวะเอาง่ายมันรอดแน่ เนี่ยสะอาดเนี่ย สะอาด
ลิงลิง น้องลิงน้องลิง
แล้วได้ลักษณะก็ไม่ได้
มีไหม ครูบอกไปแล้ว
โอ้อย่างเหลืองอ่ะดูดิของนักเรียนทำไมมันเหลืองจังอ่ะ
โคตรดำอ่ะ
มันไม่ใช่เหลืองอะค่ะเนี่ย
อย่างดำ
ไฟมันจะดำมันจะไหม้มันจะไม่สุกแต่ถ้าเราย่างกับถ่านนะครับมันสีมันจะออกมาแบบนี้
ตัวแทนสีม่วงครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิลาแสงศรีตัวแทนสีม่วงค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพคากมลโพสีดาค่ะตัวแทนสีม่วงค่ะ
เห็นไหมไป present สามคนได้
ไปได้เนยไป
รสชาติเป็นยังไงบ้างชิมยัง เป็นยังไง
ก็คือจืดแล้ว ที่สองไข่ ออนเซน ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันก็มาเป็นเองค่ะ เมนูที่สามค่ะ ข้าวโพดทองอันหลามเลย
ข้าวโพดเลยนะ
ทองอันหลาม
คุณเรียกถามนักเรียนไอ้ข้าวโพด ข้าวโพดเหลืองเป็นยังไง
แล้วก็มีอีกอย่างก็คือข้าว
ข้าวเป็นยังไง
ข้าวก็เป็นข้าว
สุกดี ไม่
ก็โอเค
ไม่ไม่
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 เอาเรียกตบมือให้กลุ่มสีม่วงหน่อยเร็ว
ชื่อเด็กหญิงพิชยพันธ์ทองปราบตัวแทนสีชมพูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชพลอารามพงศ์ตัวแทนสีชมพูครับ
เอาเมนูแรกเมนูอะไรครับ
ไก่ย่างลมควันหมักมือค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติดีเอกลักษณ์ก็คือการโอ้ยความเค็มค่ะ
ฮะ
ความเค็มค่ะ
เจ้าสองถุงนี่ใส่หมดเลยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะใส่แต่รสดี แล้วก็รสชาติของมือ
รสชาติของมือด้วย โอเค เอามาเมนูที่สอง
ใจกูหมักเองอ่ะหมักกับมือเลย
เมนูที่สองเป็น
ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มชาโคค่ะ
ทำยังไงเป็นชาโคเนี่ย
ที่แรกเอาไปย่างก่อนค่ะ
ไหนหยิบให้เพื่อนดูหน่อยหยิบให้เพื่อนดูหน่อย
ร้อน
เอาย่างก่อน
ข้าวโพดต้มชาโค
มีส่วนประกอบหลักเลยก็คือเกลือค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไง รสชาติ
เมนูที่สามเมนูที่สาม
ไข่เละ
เอาเรียนเมนูต่อไป
ไข่ต้มเละค่ะ
ไข่ต้มเละ เละยังไง โอเค ไข่ต้มเละเละจริงๆเอาเรียนดูข้าวหน่อยดูข้าว ข้าวนี่ข้าวตาอะไรอ่ะ นู่นให้เพื่อนดูดิให้ครูดูทำไม ข้าวตาอะไร
เป็นข้าวเกือบไหม้ค่ะ
ข้าวกับไม่ สมุนไพรอะไรสมุนไพรอะไร
ใบไม้ค่ะ
ไม่เป็นสีที่มือเรียนนี่แหละเอาโอเคเรียนตบมือให้กลุ่มสีชมพูหน่อย
แทนสีเหลืองครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปีนานุชเกิดแก้วตัวแทนสีเหลืองค่ะ
เอาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสุพรรณแสงสว่างตัวแทนสีเหลืองค่ะ
เอาเมนูแรก
อาจจะอยู่แถวๆร้านค้า
ไก่บันเทิงครับ
ไก่อะไรนะ
ไก่บันเทิงครับ
ไก่บันเทิง
แน่นอนครับ
บันเทิงยังไง
ต้มไม่สุกครับแล้วก็
ฮะ
ต้มไม่สุกยัง
ย่างไม่สุกครับ
ต้มไม่สุก
ไม่รู้ มีวิธีหมักกันเยี่ยมยอดมากครับใช้มือหมักมือไม่ล้างเลยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
ไม่ลองกิน
อร่อยได้ไง
ยังไม่ได้ชิมเลย ยังไม่มีใครกล้าแตะ
ไม่มีใครกล้าแตะ
อร่อยใช้มือแล้วก็ไม่ล้างมือด้วย
อันนี้ใช้มือข้างไหนหมัก
สองข้างครับ
สองข้างโอเค เอาเมนูถัดไปเมนูถัดไป
นักเรียนช่วยเพื่อนดูดิช่วยเพื่อนดู เมนูนี้ชื่อเมนูว่า
ข้าวอะไร
ข้าวเหลืองอลาม
ข้าวอะไรล่ะข้าวอะไรข้าว
ข้าวเกรียบ
ลูกหันหน้าไปหาเพื่อนบอกคุณลงไป
ข้าวเกรียบ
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 เป็นยังไงข้าวเกรียบ
เอาฝากซื้อหน่อย
ไม่แต่รอบๆ อ๋อโอเค
ไม่น่ากลัว
เอาเรียน ลองชิมยัง
ข้าวโพดที่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไข่ที่ไม่มีใครกล้าแตะค่ะ
ทำไมไม่มีใครกล้าแตะ
เพราะว่ามันอยู่ล่างสุดแล้วไม่มีใครกล้างัดขึ้นมาค่ะ
หมดแล้วแค่นี้ ไหนข้าวโพด
ข้าวโพดสุกค่ะ
ไม่ทำไมมันเหลือแค่นี้
เพื่อนมันแท้อะ
ใครเป็นหนู ใครเป็นหนูไปแท้ข้าวโพด
เยอะเลย
โอเคเรียนตบมือสีเหลืองหน่อย เอาละสอง
ไก่ไปแล้วดูดีข้าวโพดกลุ่มเราดู
นักเรียนครับเมนูอาหารคิดออกมาเลยนักเรียนไม่ใช่ออกมายืนบรรยายแล้วมาคิดหน้าเวที
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
เอาเรียนฟังเพื่อนเรียน นี่ไอ้คนมาออกมาแนะนำเรียนหันหน้าไปหาเพื่อนต้องหันหน้ามาหาครูไปแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิทธาขุนเรืองครับ เป็นตัวแทนจากกลุ่มสีเขียวครับวันนี้จะมาแนะนำไก่ย่างเกลือทะเลครับ
เป็นยังไง
มันเค็มปีครับ
ย่างกี่ทุกก่อน
อ๋อเหมือนจะโรยไปเลยอะครับโรยหมดเลยครับ
เชื่อว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ครูไปอ่ะแล้วเกลือโผล่อยู่อ่ะ น้องไปเรียมเลย
ปลาเผา
ลองชิมนะ
ชิมแล้วครับเค็มปีเลยที่บอกครับ
เราเอาไปโลกไทยอย่างเดียวเอาเมนูที่สอง
ไก่
สวัสดีค่ะ เบียร์ธิดาพนมจะมาแนะนำไข่ไม่สุกข้าวโพดเนี่ย
เป็นมือตัวเองนะเนี่ยโทษครูไม่ได้นะ
มีรสชาติเค็ม
อีกแล้ว
แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยใช้เกลือได้ สุดยอด
แกะเกลือมีแต่รสดี
ใช้เกลือได้อย่างคุ้มค่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการธิดาวิเชียรชาติเป็นตัวแทนจากสีเขียว วันนี้จะมาแนะนำข้าวโพดชาโคค่ะ
แล้วทำไมโดนแท้ล่ะ
วิธีการทำก็คือ
มีตัวอะไรแท้ไม่รู้
เอาข้าวโพดไปปิ้งค่ะจนกว่ามันจะเป็นสีดำ เอาไปจุ่มไฟค่ะ
เดี๋ยวเราคุยคำถามโรงเรียนข้าวโพดจำได้ให้คนละสองฝักเหลือฝักเดียว
สอง
ไปใส่ไข่ฝักหนึ่ง
อ่านมันแคบแล้ว
จะไม่ได้
ทำไมมันแท้ โดนหูแท้
มันมาแท้
ลิงมาแท้
ลิงไหนวะ
ใช่ไหมวันนี้ครูไม่เห็นลิงสักตัวเลย
โอ้ยเห็นเยอะแยะครูมีคนโดนขโมยกระเป๋าตังค์ด้วย
ก็ครูไม่เห็นไงนักเรียน
ใส่แว่นแล้วครูไม่เห็นแล้วเราเห็นได้ ลิง
หมดยัง เอาข้าวสุกไหม
ข้าวสุกค่ะข้าวสวยมาก
ต
ไม่ไหม้
มีคนโดนขโมย
กลงไม่ไหมหรือไม่ไหม
ไม่ไหม้ มันไม่ไหม้
ไม่รู้
มันไม่ไหม้
มันน่าจะเอาไปอยู่แต่ว่ามีคนโดนขโมยขนมแล้วมันเอาไปจก
เอาโอเคตบมือสีเขียวนักเรียน เอาแล้ว กลุ่มสุดท้าย
สีเลยไม่รู้อ่ะ สีอะไรนะคะ ทำไมมากันเยอะจังอ่ะ ทำไมไก่มันแบบนั้นอ่ะ
เอา
ไก่ช็อกโกแลตไก่ราดช็อก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธิพัฒน์ชัยการครับ
คิว คิว เปิดหม้อดิ
มาจากตัวแทน สีน้ำเงินครับ มา นำเสนอไก่ย่าง ไก่ย่างไฟไหม้ชาโคครับ
กูมีคำถามเรียนนี่ไอ้เวนแหวงนี่หายไปไหนเนี่ย
ครูตัด
ไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมกูตัดกลุ่มอื่นไม่หลุดอ่ะ
เออ
เอา
แสดงว่า
เอามา
อีกแล้ว
เอาเลยไหมหาเรียนหน้าทางนู้นหน้าทางนู้น
หาเรื่องแล้ว
มีไหมรสชาติเป็นยังไงกินแล้วเนี่ยกินแล้วรสชาติเป็นยังไง
เอาไม้ลงมา
รสชาติเกียมๆครับ
เยี่ยม
ขมๆครับ
ได้กินควันไหม
ว่าเกียม
เต็มเลยครับ
หมักยังไงหมักยังไง
เอารสดีโรยแล้วก็เกลือโรยเลยครับ
นักเรียนกลับบ้านไปนักเรียนไปโรงพยาบาลด่วนนะครับไปเช็คไต โอเคเมนูต่อไป
เอ้าไม่เปิดมาแล้ว อะไร
หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นนำเสนอเพื่อนนู้น
พูดอย่างมั่นใจ
ข้าวหน้าตาหน้า
ไม่ออกหรอก
นี่นะครับข้าวไม่ไหม้แบบไม่ไหม้นะครับ ตอนแรกไปทำให้มันไม่ไหม้นะครับ แต่ว่าอยู่ดีมันก็ไม่ไหม้
หมดแล้ว
ไข่แตกหนึ่งไข่แตกหนึ่ง มีแตกหนึ่ง
ว่าไข่มันแตกไปหนึ่งฟอง จาก5เหลือ4
อ้าว
มาเรียนกลุ่มนี้เขาได้ไข่ห้าฟองเพราะว่าเพื่อนเขาตอบคำถามได้
ใช่ที่มัน
ต่อไปต่อไป
มันตอบได้ไงที่
อันนี้ข้าวโพดปิ้งไม่อยากปิ้งค่ะ แล้วก็ข้าวโพดต้มโรยเกลือทำไมก็ไม่รู้
ตั้งแต่ครูดูมาเนี่ยกลุ่มนี้น่าจะเหลือข้าวโพดเยอะที่สุดแล้ว
เพราะมันไม่อร่อย
อะไรก็อะไร ไม่อร่อย ไม่อร่อยก็แทะจะหมดแล้วบอกไม่อร่อย เอาโอเคนักเรียนตบมือให้เพื่อนหน่อย
พูดถึงลิงลิงก็หาย
เอาโอเคเห็นไหมครับว่าเรา บางกลุ่ม ทำมาได้ดีบางกลุ่ม ทำข้าวแบบไม่รู้ไม่